ฝันเห็นจิ้งจกหมายความว่าอะไร ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด การฝันเห็นจิ้งจกมักเป็นสัญลักษณ์ของการเตือนให้คุณระมัดระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่คาดคิดในชีวิต บางครั้งจิ้งจกยังหมายถึงการหวนกลับไปแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดพลาดในอดีต บางครั้งอาจเกี่ยวกับเรื่องที่ค้างคาอยู่ในชีวิต จิ้งจกยังสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับตัวในบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ไพ่ใบที่1ขึ้นมาว่าพระเกศเป็นสัญลักษณ์ของการพึ่งพาพลังแห่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการได้รับการปกป้องจากสิ่งที่ไม่ดี พระเกศช่วยเสริมความมั่นใจและให้กำลังใจในการเดินหน้าต่อไป ใบที่2พระศิวลี เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความสำเร็จที่ตามมาในชีวิต แม้จะเจออุปสรรคแต่คุณจะมีความโชคดีและสามารถก้าวผ่านได้อย่างสำเร็จ เลขนำโชคของคุณได้แก่